สถานการณ์โควิดในปัจจุบันยังไม่หมดไปนะคะ วันนี้เราขอแนะนำตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่คุณอาจสัมผัสในระหว่างวัน เจ้านี่เลยค่ะ HYGEN Dispose Microfiber จาก Rubbermaid ค่ะ ซึ่งผ่านการทดสอบในระดับสากล ช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม้ใช้เพียงน้ำเปล่า จุดเด่นของผ้ารุ่นนี้นะคะ เขามีดีไซน์ลายซิกแซกแบบนี้ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความสะอาดมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญผ้าหนาไม่ขาดง่ายด้วยค่ะ ตัวผ้าทั้งหมดมี สอง รุ่นนะคะสำหรับรุ่นแรกใช้เช็ดทำความสะอาดทั่วไปแบบนี้ค่ะ และสำหรับรุ่นที่สองนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นม็อบสำหรับถูพื้นค่ะ เมื่อใช้ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็สามารถถอดทิ้งแบบนี้ได้เลยค่ะ ท่านใดสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ